ให้เก็บเข้าในโกดังก่อนเพราะว่าฝนตกมันจะน้ำเข้าน้ำจะสนิมจะเข้านะครับผม อ้าวเดี๋ยวเรา อันนี้เป็นกองปีเนียมนะครับยังไม่ได้รื้อเลยนะครับผม เหล็กกำลังขยับขึ้นนะครับช่วงนี้ อัปเดตร้านช่วงกลางเดือนสิงหานะครับผม อ่าหลังจากที่เข้าโกดังแล้วทีนี้ ออกมาด้านนอกโกดัง ต่อด้วยคานหน้าแล้วก็ต่อด้วยรถเป็นคันต่อนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นสองคลิปก็ได้นะครับอัปเดตร้าน ถ้าลูกค้าค่อยๆดูทีละคลิปเอาแล้วกันนะครับผม <coughs> อืมตู้ก็มีนะครับสำหรับตู้นี้เป็นเป็นตู้สำหรับใส่รถแคปนะครับผม ลูกค้าถอดออกจากรถมิตซูนะครับตู้ตู้แห้งตัวนี้นะครับ มีใครอยากเอาไปใส่ตู้ไหม เอาเออมีใครอยากเอาไปใส่รถไหมครับแต่ว่าเป็นของรถแคปนะครับผมแคปมิตซูนะครับ เป็นพวกคานหน้า Isuzu เอฟ บี อาร์ คานหน้า Hino เอฟ บี เอฟ ซี มีหมดนะครับแล้วก็สำหรับไปทำชีพอ้อยก็เป็นคานหน้าพวก ที เอ็กซ์ นะครับส่วนมากช่างเขาจะเอาไปทำนะครับ หรือว่าชอบเล็กชอบใหญ่ก็ตามใจชอบนะครับผม โซนทางนี้จะเป็นโซนพวกคานหน้าเฟืองท้ายที่ถอดออกจากยางกระทะล้อแล้วนะครับผม ตะกี้นะจะหลายก็นี่นะครับช่วงเล็กขึ้นว่าคันตัดไปบักหลายถ้าผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งคลิปย้อนหลังเนี่ยโอ้ ตัดละเน่ละนาย นี่นะครับยังเหลืออีกหลายครับผม หันขึ้นอีกก็ตัดอีกครับบ่ได้ยาก <laughs> บรรยากาศดีครับผมพายุเข้าฝนตกสอดแจ้งปัดเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมเริ่มต้นรถเป็นคันจากคันนี้นะครับผม สำหรับรถบัสคันนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าเมตรนะครับเก้าเมตรแปดเมตรเก้าเมตรนะครับอันนี้ อยู่ประมาณนี้นับช่องหน้าต่างดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับแปดเมตรไม่เกินเก้าเมตรนะครับเป็นทรงคลาสสิกอีกคันหนึ่งนะครับผม เอกสารคู่มือมีนะครับเล่มมีนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอนนะครับ นี่ไม่ได้ถอนประกอบการนะครับมีแต่เล่มชุดโอนไม่มีนะครับ คันนี้ถ้าขับวิ่งได้ผมจะขายอยู่ในราคา ขับทั้งคันแบบผมเอาแสนเจ็ดนะครับทำไมผมถึงขายแสนเจ็ดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu หก บี จี หนึ่ง แล้วก็เป็นเกียร์ล็อกนะครับผม อ่า เอกสารคู่มือโอนไม่ได้ทำไมถึงขายแสนเจ็ดนะครับผมขับแบบขับได้นะครับมีแต่เล่มให้ เพราะว่า เครื่องเกียร์มันเป็นของ Isuzu หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม ถ้าเอาแบบโครงลากเข็นไปได้ถอดเครื่องเกียร์หม้อน้ำออกถอดลูกเฟืองท้ายถอดเพลาข้าง ก็ผมขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ คันนี้ ยังอยู่กับทรงคลาสสิกอีกอยู่นะครับเอ้าคันนี้ยังไม่ไปเลยครับคันนี้เอกสารชุดโอนคู่มือเรียบร้อยนะครับแจ้งมเจ็ดเก้านะครับ ป้ายทะเบียนตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนปลอมที่ลูกค้ามาติดนะครับคือรถคันนี้ป้ายจริงๆก็คืนขนส่งไปแล้วนะครับเป็นป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์นะครับ แต่ว่าโอนได้นะครับรถคันนี้โอนได้ถูกต้องทุกอย่างนะครับเลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องป้ายนะครับผมแกะออกเลยนะครับป้ายตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่ในราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับเป็นคัสซีฮีโน่ เค เอ็ม เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับ อ่าทรงคลาสสิกมากนะครับคันนี้ อ้าวรถคันนี้ถอดล้อไปแล้วนะครับก็ทรงโบราณอีกคันนึงนะครับเหมือนกับตู้รถไฟเลย ประตูข้างเหมือนกับตู้รถไฟเลยนะครับผม เป็นรถยาวเก้าเมตรสิบเมตรประมาณนี้นะครับผมเป็นคัสซีฮีโน่ เค แอล ครับคันนี้ เครื่องเป็นเครื่อง อี ซู หก บี ดี หนึ่ง เกียร์ล็อกนะครับเปิดขายอยู่ในราคา สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทนะครับคันนี้เพราะว่ามันได้เครื่องได้คัสซีนะครับผม เอาต่อนะครับ สำหรับรถฮีโน่คันนี้เป็นรถฮีโน่ เอฟ บี นะครับ เอกสารคู่มือโนเล่มนะ <laughs> คันนี้โนเล่มครับเปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเครื่องดีคัสซีสวยนะครับหัวก็สวยนะครับผม ถ้าจะแยกก็แยกได้นะครับหัวผมขายอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องเกียร์ก็แยกได้นะครับเครื่องเกียร์เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับผม เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ มาต่ออยู่ที่รถคันนี้เมืองพลยังไม่ไปนะครับ ก็เปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับเอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นคัสซีฮีโน่ เค เอ็ม นะครับเป็นเครื่อง อี ซู หก บี ดี หนึ่ง นะครับผม คันนี้ แจ้งมเจ็ดเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นส้น ส้นถอดออกจากเฟื่องท้ายขั้นหนานะครับเป็นส้นของยาง ยางกระทะล้อนะครับ อ้าวยังอยู่กับทรงคลาสสิกอีกอีกคันหนึ่งนะครับผมอีกคันหนึ่ง อ่า ถ้าขายไปเป็นคันแบบนี้ไปเลยผมขายอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมีเครื่องนะครับเป็นเครื่อง Hino อี ซี ร้อย ถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้ผมขายอยู่ ไม่เกินแสนนะครับ เก้าหมื่นถึงแสน <laughs> ไม่เกินแสน เอาเอาเก้าหมื่นก็ได้เอาคันนี้เอาเก้าหมื่นก็ได้ครับผม บ่เอาเครื่องเกียร์นะครับผม คลาสสิกอิลิ อ่ะ เอามาพอสัตว์ไงบาดนี้ขั้นบักไงเลยครับสิบสองเมตรส่งมาก่อนตัวนี้ ยังบ่ไปอยู่นะครับ เปิดในราคาขายอยู่ สองแสน บาทนะครับผมเป็นเครื่องกลางโอ้เป็นเครื่องนาครับเป็นเครื่องนา เป็นเครื่อง นิสสัน พี โทโบนะครับเป็นคันซีเบนซ์นะครับคันนี้ เบาะไม่มีนะครับขายอยู่ในราคา สองแสน บาทนะครับ วันนี้พนักงานมาคนเดียวนะครับมาคนฝรั่ง มาฟิลิปคนฝรั่งเศสคนเดียวนะครับวันนี้ เอาคัสซี่มันเอาไปพ่นไว้นะว่าคัสซี่นิสสันนะ คัสซี่นิสสันแจ้งมเจ็ดเก้าหัน นะเอาสเปรย์ไปพ่นไว้ คันที่ขับมาจากพิบูลมังสาหารครับเป็นเครื่อง หก บี จี ชำแหละเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เหลือแต่ เครื่องไทยแหนบล้อข้างหนาครับคัสซี่ไปเก็บแล้ว รถลมสักชำแหละแล้วนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ นะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเครื่อง เจ โอ สี่สูบหนึ่งร้อยสี่สิบแรงไปใช้งานอยู่ก็โทรมาหาผมนะครับผมแต่ว่าเครื่องไม่มีใบคุมครับเครื่องไม่มีใบคุม อ้าวเหล็กกำลังขึ้นนะครับอีกไม่นานนะครับคงได้ขายนะครับเพราะว่าเหล็กกำลังขยับขึ้นนะครับตอนนี้ ตู้สีข้าวก็มีนะครับตู้สีข้าวตู้สีข้าวเป็นเกษตรพัฒนานะครับผมใช่ไหมเอาคือเขียนว่าลุงอรุณ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ตู้สีข้าวเป็นลุงอรุณนะครับตู้สีข้าวเป็นลุงอรุณนะครับผมสภาพสวยใช้งานได้นะครับขายอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับผม สำหรับรถดำคันนี้เอกสารคู่มือก็ไม่มีนะครับโนเล่มนะครับเป็นเครื่อง Isuzu สี่สูบ สี่ บี ดี หนึ่ง ร้อยสิบแรงนะครับเป็นดำนะครับผม ขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ เป็นพวกคัสซีเบนซ์ก็มีนะครับลูกค้าท่านใดอยากเอาไปต่อดำก็ได้นะครับผม รถคันนี้ก็ยังไม่ไปนะครับอัปเดตราคาลงมาอยู่ที่สองแสนนะครับคันนี้เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย เป็นคัสซี Hino เค ที นะครับ ผมขายอยู่สองแสนนะครับผมคันนี้ รถเทรลเลอร์คันนี้เปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทมีเล่มนะครับแต่ว่า ไม่มีชุดโอนนะครับ เจ้าของเพิ่นตายแล้ว ตัวนี้เป็นมิตซูทั้งคันนะครับทำเทรลเลอร์ เป็นเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เครื่องก็เป็นเครื่องมิตซูนะครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้ ขายอยู่ในราคาแสนถ้วนนะครับ โอ้คันนี้ยัง รถโบราณยังอยู่อยู่ครับปีกแมงครับยังอยู่นะครับ นี่ แหมบรรยากาศครึ้มมัดมือเลยครับพี่น้องมือนี้ รถโบราณคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ในราคา แสนถ้วนนะครับรถโบราณครับรถโบราณ อ่า ทางนี้ก่อนก็แล้วกัน เอาคลาสสิกอีกคันหนึ่งมาแล้วนะครับแปด แปดเมตรนะครับคันนี้ ที่เราขับมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เอกสารคู่มือมีนะครับเล่มมีแต่ว่าไม่มีชุดโอนนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ถอนประกอบการนะครับอืม ถ้าเอาแบบวิ่งขับไปได้ก็ อยู่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้ถอดเครื่องเกียร์หม้อน้ำออกก็อยู่ประมาณแสนถ้วนนะครับ คันนี้ ทรงคลาสสิกนะครับ สวยนะครับคันนี้เท่ดี สำหรับรถบัสคันนี้ คันนี้มาแต่ไสน้อบัสเนี่ย เดี๋ยวเราลงเลยได้บัสเนี่ย ตัวนี้มันเครื่องอะไรวะ อืมจำรถคันนี้ว่าอะไรครับพี่น้อง มาจากไสน้อเป็นเครื่องอีหยังน้อบาทเนี่ย ลากมา หลงก็เป็นบัดนี้ลืมก็เป็นครับ คักบ่บาทนี่ เครื่องอีหยังวะเดี๋ยวครับเบิ่งเครื่องก่อนเพื่อจะจำได้ ตัวนี้เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับ มาจากไสเนาะ เดี๋ยวผมขอผ่านก่อนนะครับรถคันนี้จำไม่ได้แล้วมาจากไหน อ่ายังมาอยู่ที่โกสุมรถคันนี้นะครับแยกก็แยกนะครับยกก็ยกนะครับคันนี้ เพราะว่าไม่น่าจะ ขายเป็นคันได้นะครับต้องได้แยกนะครับ ลูกค้า อยากได้อะไรชิ้นไหนก็แยกให้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับเกียร์เป็นเกียร์ เอช โอ นะครับคันนี้ เป็นคัสซี เค แอล นะครับผม ยาวสิบเมตรนะครับคันนี้ ฟิลิปรถคันสีชมพูนี่มาจะใส่ปะ นี่ไหม โอ้จำได้แล้วเขามาจากอุบลเนาะ โอเคครับจำได้แล้วแต่ว่าน่าไปซื้อพ่อแม่นสิ โอ้ยเจ้าของไปซื้อครั้งลืมไปที่ห้องหกร้อยไปสามคนน่ะโอ้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับลืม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 จำได้แล้วครับรถคันนี้มาจาก จังหวัด อำนาจเจริญนะครับอยู่ที่หัวตะพานนะครับผม โอ้เจ้าของไปซื้อครั้งจำว่าอะไรครับผมไปลากมากกับสอนอากับฟิลิปคนฝรั่งเศส คันนี้ก็แยกอีกคันนึงครับมีแต่เล่มมานะครับผมไม่มีชุดโอนนะครับลูกค้าขายตามสภาพนะครับผม แยกก็แยกยกก็ยกนะครับผม เจ้าของไปซื้อครับลืม อ้าว สำหรับรถคันนี้ ยังไม่ได้ชำแหละยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่า เครื่องเกียร์ถอดขายให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ ถอดเครื่องเกียร์ออกแล้ว รอชำแหละครับผมคันนี้ คันนี้ก็ถอดเครื่องเกียร์ออกแล้วนะครับผม ถ้าลากเข็นไปได้ จะขายอยู่ แสนสองนะครับผมแสนสองเออบ่แม่นครับคันคันคันนี้แสนสองครับผม คันนี้แสนสองครับคันเขียว คันเขียวนี่แสนสองนะครับถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้บ่มีเครื่องเกียร์นะครับผม นี่ขอโทษขออภัยนะครับคันนี้หนึ่งแสนสองหมื่น คันนี้อยู่แสนห้านะครับถ้าเอาแบบลากเข็นไปได้นะครับทำไมผมถึงขายแสนห้าเพราะว่าตัวนี้เป็นคัสซีฮีโน่ บี เอ็กซ์ นะครับผม คันนี้เป็นคัสซีฮีโน่ บี เอ็กซ์ คันนี้มาจากไหน คันนี้มาจาก จากเจดีสุพรรณบุรีนะครับ ยังไม่ไปนะครับยังไม่ไปนะครับ พักพวกถึงชำแหละมันแล้วครับเหลือคันเดียวนี่แหละ คันนี้ถ้ายกคันก็ขายอยู่แสนสองนะครับถ้ายกคันขายอยู่แสนสองครับเอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับ อืม นี่ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ ฟิลิป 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 เอาหมอลมเบรกก็ไว้ดีวะ ตัดออกจากขั้นใดนี่ เหลืออีกคันหนึ่งครับรถเหลืออีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นทรงโบราณนะครับผม ถ้าเอาเครื่องเกียร์ถ้าเอาเครื่องเกียร์ลูกเฟืองท้ายหม้อน้ำออกผมขายอยู่แปดหมื่นห้านะครับคันนี้ทรงโบราณนะครับ เครื่องเกียร์เป็น อีซูซุ ร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าเอาแต่โครงแบบลากเข็นไปได้ผมขายอยู่แปดหมื่นห้านะครับคันนี้ คลาสสิก มากจริงๆนะครับ โอ้บ้านผมเสร็จแล้วครับผม สิขึ้นบ้านไม่ช่วงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับผมจะขึ้นบ้านใหม่ครับผมผมปรับพื้นที่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สิเทคอนกรีตครับสิเทคอนกรีตจากนี่ฮอด บ้านครับผมแล้วก็หลังจากนั้นจังสิ เอาหินคุกลงนะครับ มันใหญ่พอครับบ่มีเงินเท เทปูนหมดนี่หมดมาหน่อยนะครับเนี่ย ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผมมาวินเชียงกงซื้อขายทั่วไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ